Hi everybody, how are you today? I am very well, thank you. And you? โอเคนะครับ กลับมาพบกับมาสเตอร์วิฑูรย์กันอีกครั้งแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้สอบกลางภาคนะครับ นักเรียนสามารถทำข้อสอบได้ดี สัปดาห์นี้นะครับเรากลับมาเรียนกันต่อนะครับ ในการวาดภาพลายเส้น รูปร่าง รูปทรง คำศัพท์ และการระบายสี หวังว่านักเรียนนะครับคงได้รับความรู้เพิ่มขึ้น ก่อนจะไปเรียนรู้นะครับ เราไปฝึก conversation กันก่อนนะครับ Let's go.
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected. People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
นักเรียนฝึกท่องบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆ
คำศัพท์นะครับ vocabulary ครับเรียนพูดตามด้วยนะครับ one tea pot T E A P O T tea pot แปลว่า กาน้ำชา two circle C I R C L E circle แปลว่า วงกลม three oval O V A L oval แปลว่า วงรี and four lid L I D lid แปลว่า ฝา ครับเรามาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับกาน้ำชานะครับ หรือว่า teapot กาน้ำชาเป็นเรือที่ใช้สำหรับการแช่ใบชา หรือผสมสมุนไพรในการต้ม ชาแห้งสามารถใช้ได้ทั้งในถุงชา หรือชาหลวม ซึ่งในกรณีกรองชาอาจช่วยได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการจับใบขณะที่มันชัน หรือจับใบในกาน้ำชา เมื่อเทชา กาน้ำชามักจะมีช่องเปิดพร้อมฝาปิดที่ด้านบน ซึ่งมีการเติมชาแห้งและน้ำร้อนที่จับสำหรับถือด้วยมือและพวยกาสำหรับเสิร์ฟชา กาน้ำชาบางชนิดมีที่กรองในตัวที่ขอบด้านในของพวยกา มักจะมีการสร้างรูอากาศเล็กๆ ในฝาเพื่อป้องกันไม่ให้พวยกาหยดและกระเด็นเมื่อรินชา ในยุคปัจจุบันอาจใช้ฝาปิดฉนวนกันความร้อนที่เรียกว่าชาโคซี่ เพื่อเพิ่มกระบวนการแช่หรือเพื่อป้องกันไม่ให้กาน้ำชาเย็นเร็วเกินไป นี่เรามาดูตัวอย่างนะครับ รูปภาพนะครับในเรื่องของกาน้ำชากันนะครับ ก็มีหลายรูปแบบครับ เป็นทรงเหลี่ยม ทรงมน และทรงกลมนะครับ อันนี้ในรูปแบบต่างๆเหล่านี้นะครับ เมื่อเรียนเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปการวาดภาพกันครับ การวาดภาพระบายสีนะครับเกี่ยวกับเรื่องกาน้ำชา หรือ Teapot ตามวิธีการและขั้นตอนต่างๆนะครับ ดังนี้ ใน Step หนึ่ง ใช้ Circle หรือวงกลมนะครับ วาดให้เป็นลำตัวของกา เป็นลักษณะของ Circle นี่เป็นลักษณะของ Circle ก็วาดเป็นลำตัวของกา Step ทู ใช้ Oval Shape นะครับวาดเป็นฝา หรือว่าลิด เป็นลักษณะของฝา มีลักษณะของฝาก็มี Circle Step ทรี ใช้ Curve Line ครับ สร้างให้เกิดเป็น พวยกางอนะครับ ลักษณะ พวยกา มันจะมีลักษณะ เป็นปากโค้งนะครับ เป็นลักษณะด้าน ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ นี่เป็นลักษณะพวยกา Step โฟร์ เป็นลักษณะของ Curve Line โค้งเป็น หูจับนะครับ Curve Line เป็นหูจับ เป็นลักษณะ Curve Line Step ไฟว์ นะครับ เราก็จะใส่ส่วนประกอบต่างๆ เช่น ถาด รองรับ ถาดรองรับ นี่เป็นลักษณะถาด รอง กาน้ำชา อาจจะมี ถ้วยชา น่ะ oval shape และ trapezium เป็น oval shape trapezium นี่จะวางอยู่บนลักษณะของ พื้นนะครับ วางอยู่บนพื้น นี่จะมีฝาผนัง อาจจะมี วินโดว์หน้าต่าง เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับของ บรรยากาศ อันนี้คือลักษณะการ วาด กานะครับนี่ต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของเงา ก็เป็น curve line เงาของกาเล็กน้อย นะ curve line นี่ก็จะมีที่รองรับครับ เป็น จานรอง อันนี้คือการลักษณะการวาดภาพกานะครับที่สมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวไประบายสีกันครับ นี้เราจะไประบายสีนักเรียนก็สามารถเลือกนะครับสีตามความเหมาะสมครับกับภาพได้เลยนะครับ นี่เป็นการระบายสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ นี้เรามาทำแบบฝึกหัดท้ายเรื่องกันนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพกาน้ำชาจำนวน สิบ ภาพ พร้อมทั้งใส่องค์ประกอบ และระบายสีให้สวยงาม วาดลงในกิจกรรม Activity thirty-two page thirty-seven ในสมุด Drawing Book Grade three เมื่อวาดภาพและระบายสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หมดเวลาแล้ว Goodbye and see you again.